ตอนที่ 1088 ชื่อตอนว่าศพเหล็ก พวกของเฉินเปาเจียวขุดเอาศพขึ้นมาได้ศพหนึ่ง หรือถ้าจะกล่าวให้ถูกต้องก็ต้องบอกว่า พวกของเฉินเปาเจียวขุดศพเหล็กได้ศพหนึ่ง ศพเหล็กศพนี้ดูคล้ายกับเหรินหวังเป็นอันมาก มีร่างกายที่คล้ายกับหล่อขึ้นมาจากเหล็กทุกๆส่วนของร่างกาย ถูกประกอบขึ้นมาจากชิ้นส่วนที่มีความละเอียดมาก ทุกๆชิ้นมีความละเอียดจนน่าทึ่งแต่ทว่าศพเหล็กที่ถูกขุดขึ้นมาก็จะมีความแตกต่างจากเหรินหวัง ส่วนหัวของเหรินหวังเป็นหัวคนจริงๆ มีเลือดมีเนื้อ แต่ศพเหล็กที่ขุดขึ้นมานั้นเป็นหัวเหล็ก อีกทั้งส่วนหัวมีความละเอียดจนเรียกได้ว่ามันเป็นฝีมือที่ประณีตเหนือธรรมชาติจริงๆ ด้วยหัวที่ละเอียดเช่นนี้เกรงว่าคงไม่มีผู้บำเพ็ญตนคนใดสามารถทำขึ้นมาได้ อย่างไรก็ตามศพเหล็กนี้มีร่างกายที่สูงกว่าเหรินหวังอยู่มากทีเดียวหากจะเปรียบเทียบเหรินหวังที่ยังคงอยู่ในวัยรุ่นที่อยู่ในวัยเจริญเติบโตแล้วก็ศพเหล็กนี้ก็คือชายวัยหนุ่มแน่นแล้วล่ะ หลังจากที่ได้ขุดเอาศพเหล็กเช่นนี้ขึ้นมาได้แล้วพวกหลี่ซวงเหยียนต่างจ้องมองหน้ากันและกัน พวกนางต่างก็เห็นเหรินหวังมาก่อน และรู้สึกได้ถึงความมหัศจรรย์แบบโครงสร้างทางร่างกายของเหรินหวัง กระทั่งผู้คนจำนวนมากคิดว่าด้วยร่างกายลักษณะเช่นนี้ของเหรินหวังจะต้องเป็นหนึ่งไม่มีสองในล่าแน่นอนแต่นึกไม่ถึงเลยว่ามาวันนี้พวกเขากลับได้มาอยู่ในยุคสมัยที่สูญหาย และสามารถขุดศพเหล็กได้ศพหนึ่งซึ่งใกล้เคียงกับเหรินหวังเป็นอย่างมาก ใต้พื้นดินยังมี เวลานี้ไปเจิ้นเจินเห็นว่าใต้พื้นทรายยังมีศพเหล็กฝังอยู่ จึงได้ลงมือขุดทันที พวกหลี่ซวงเหยียนนับเป็นยอดฝีมือผู้ที่สามารถเคลื่อนภูผาและพลิกทะเลได้อยู่แล้ว เพียงชั่วพริบตาเดียวเท่านั้นศพเหล็กที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้นทรายก็ถูกพวกนางขุดขึ้นมาได้และใช่ว่าจะมีเพียงศพเดียวเท่านั้น แต่มีจำนวนมากถึงหลายศพ ยามที่ศพเหล็กแต่ละศพถูกขุดขึ้นมาได้แล้ว พวกหลี่ซงเหยียนมองหน้ากัน สุดท้ายแล้วพวกนางต่างก็จ้องมองไปยังหลี่ฉีเย่ นับตั้งแต่เริ่มต้นขุดจนถึงกระทั่งเดี๋ยวนี้ หลี่ฉีเย่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น เพียงแค่มองดูอย่างละเอียดเท่านั้น ไม่ได้แสดงออกถึงความตกใจหรือแปลกใจแต่อย่างใด เหมือนว่านี่คือสิ่งที่อยู่ในความคาดคิดอยู่แล้ว หลี่ซวงเหยียนอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามขึ้นเมื่อเห็นมองศพเหล็กที่อยู่ตรงหน้าเหรินหวังมีส่วนเกี่ยวข้องกับยุคสมัยที่หายไปหรือไม่ หลี่ชีเย่มองดูศพเหล็กเหล่านี้อยู่ครู่ใหญ่หลังจากละสายตากลับมาแล้วกล่าวว่า เกี่ยวข้องและอาจจะบอกว่าไม่เกี่ยวข้องก็ได้ คำพูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร แม้แต่เหมยซูเหยาที่มีประสบการณ์กว้างไกลยังอดไม่ได้ที่จะถาม หลี่ชีเย่มองไปยังที่ที่ห่างไกลกล่าวว่าในบางความหมายกล่าวได้ว่าเหรินหวังเขาถือกำเนิดในยุคสมัยนี้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับยุคสมัยนี้ มีชีวิตอยู่มาตั้งแต่ยุคสมัยที่หายไปจนถึงปัจจุบัน ไปเจิ้นเจินรู้สึกประทับใจยิ่งเมื่อได้ยินคำพูดนี้ หลี่ฉีเย่หัวเราะส่ายหน้าเบาๆกล่าวว่า หากอยู่ในสภาวะปกติสามารถมีชีวิตจนถึงปัจจุบันได้เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เหรินหวังถูกกักตัวเอาไว้ในที่มืดมิดมาตั้งแต่ยังเล็กมากๆถูกเนรเทศไปชั่วนิรันดร์แม้จะเป็นเช่นนี้ก็ตามยามที่เขามีโอกาสได้เห็นเดือนเห็นตะวันเขาเหลือเพียงลมหายใจเฮือกสุดท้ายเท่านั้นหลี่ฉีเย่พูดไม่หมดตอนที่หลี่ฉีเย่พบเหรินหวังในครั้งครานั้นอาจจะกล่าวได้ว่าเขาได้ก้าวเท้าเข้าไปยังนรกอเวจีแล้วครึ่งตัวจึงได้อาศัยวิธีการที่ฝืนลิขิตสวรรค์ยิ่งนักช่วยชีวิตเขากลับมาได้เนื่องเพราะสาเหตุนี้เองเหรินหวังจึงได้มีส่วนของหัวที่เป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างที่เห็นยุคสมัยที่หายไปมันเป็นเช่นใดกันแน่นะเหมยซูเหยารู้สึกสนใจต่อยุคสมัยที่อยู่ในตำนานเช่นนี้หลี่ชีเย่ส่ายหัวเบาๆกล่าวว่าไม่รู้เหมือนกันอย่างน้อยเหรินหวังก็ไม่รู้เนื่องจากเขาแทบจะไม่มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับยุคนี้เลยเหมยซูเหยาอ้าปากต้องการจะพูดแต่ทว่านางยังคงปิดปากไม่พูดต่อนางเข้าใจว่าต่อให้เหรินหวังไม่รู้เรื่องนี้แต่หลี่ชีเย่ก็ต้องรู้เอาล่ะแม่นางทั้งหลายพวกเราเดินทางต่อกันเถอะไม่แน่นะพวกเราอาจจะต้องมีหนทางที่ต้องเดินอีกยาวไกลเลยนะเนี่ยหลี่ชีเย่ยิ้มกล่าวกับพวกไปเจิ้นเจินกล่าวจบหลี่ชีเย่เดินนำพวกหลี่ซงเยียนเดินทางต่อไปขณะที่หลี่ชีเย่เหมือนจะรู้ตัวว่ากำลังจะไปที่ใดเขามุ่งหน้าไปยังทิศทางเดียวเท่านั้นแรกเริ่มเดิมทีพวกเหมยซูเหยาก็ยังเข้าใจว่าหนทางข้างหน้าที่จะก้าวเดินไปนั้นคงจะมีแต่ทะเลทรายเท่านั้นแต่ทว่าพวกนางรู้ว่าตัวเองต้องคาดการผิดไปอย่างรวดเร็วเดินไปได้ไม่ไกลนักพวกเขาก็มาเห็นเมืองขนาดใหญ่มากท่ามกลางทะเลทรายที่กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาหากจะกล่าวให้ถูกต้องก็ต้องบอกว่ามันคือเมืองเหล็กที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารมากๆเมืองที่มีขนาดใหญ่โตเมืองนี้มีโครงสร้างลักษณะของวังใกล้เคียงกับก่อขึ้นมาจากหลอดหนอนอย่างนั้นมันถูกก่อสร้างประกอบขึ้นมาจากชิ้นส่วนที่มีความละเอียดเป็นจำนวนนับล้านล้านชิ้นคล้ายกับคนเหล็กอย่างนั้นดูจากโครงสร้างแล้วเมืองเหล็กที่ประกอบขึ้นมาจากชิ้นส่วนจำนวนนับไม่ถ้วนน่าจะถูกยกสูงขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้าเพียงแต่เมืองเหล็กดังกล่าวนี้ได้พังถล่มลงมาแล้วเวลานี้มันพังอยู่ท่ามกลางทะเลทรายนี้เองเมืองทั้งเมืองแตกหักเป็นชิ้นๆชิ้นส่วนจำนวนนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายอยู่ท่ามกลางทะเลทรายแห่งนี้ทอดสายตามองออกไปไกลสามารถเห็นชิ้นส่วนที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วไป ถูกเผาผลาญมาแล้วเฉินเป่าเจียวมองดูเมืองเหล็กที่พังถล่มลงมาและพึมพำออกมาดูจากซากของเมืองที่พังทลายแล้วสามารถดูก็รู้ว่าเมืองเหล็กแห่งนี้เคยถูกเผาผลาญมาก่อนอีกทั้งเป็นไฟที่รุนแรงมากและรุนแรงจนกระทั่งยากที่จะจินตนาการได้นี่ไม่ใช่เป็นไฟธรรมดาอย่างน้อยก็จะเป็นชั้นเพลิงสวรรค์เหมยซูเหยามีความรู้ที่กว้างขวางจึงสามารถมองออกถึงเส้นสนกลในได้บ้างหลี่ชีเย่เพียงมองผ่านแวบหนึ่งก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาพาพวกหลี่ซงเยียนออกเดินทางต่อไป อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้พวกหลี่ซวงเหยียนต้องรู้สึกหวั่นไหวได้มีเพียงแค่เมืองเหล็กนี้เท่านั้นขณะที่พวกเขาเดินทางต่อไปข้างหน้าพวกนางมองเห็นสิ่งที่น่าสะเทือนหวั่นไหวมากกว่านี้ท่ามกลางทะเลทรายพวกนางเห็นคนเหล็กเป็นคนเหล็กที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬารมากพวกเขามีขนาดตัวสูงถึงหมื่นจ้างลำตัวหนาดังภูเขาด้วยขนาดลำตัวที่ใหญ่ยักษ์เช่นนี้ทุกส่วนของร่างกายล้วนแล้วแต่ประกอบขึ้นมาด้วยชิ้นส่วนที่มีความละเอียดนับล้านล้านชิ้นอย่างไรก็ตามคนเหล็กเหล่านี้ใช่จะมีเพียงคนเดียวเท่านั้นแต่เป็นจำนวนหลายร้อยคนด้วยจำนวนคนเหล็กขนาดใหญ่ยักษ์จำนวนหลายร้อยคนนี้ทำให้ยามที่ก้าวเท้าเข้ามาบริเวณนี้นั้นจะมีความรู้สึกเหมือนว่าตัวเองได้เข้าไปอยู่ในป่าแห่งเหล็กกล้าอย่างนั้นสร้างความสั่นสะเทือนหวั่นไหวยิ่งนักร่างกายของคนเหล็กเหล่านี้ส่วนใหญ่ถูกทำลายเสียหายบางคนถูกฟันจนกลายเป็นสองท่อนบางคนถูกทำลายจนบริเวณหน้าอกกลายเป็นรูบางคนถูกทำลายจนเสียหายจนยับเยินไม่มีชิ้นดีแต่ก็มีบางคนที่มีร่างกายยังคงอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นคนเหล็กที่อยู่ในสภาพเช่นใดก็ตามแต่ที่เหมือนกันก็คือพวกเขาไม่มีคนไหนเลยที่มีชีวิตหากไม่ใช่ล้มลงกับพื้นก็คืออาศัยกระบี่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีขนาดใหญ่ยักษ์ประคองหรือค้ำยันร่างกายเอาไว้ ยอมไม่ต้องสงสัยยามที่พวกเขายังคงมีชีวิตอยู่ได้ผ่านศึกสงครามที่ทารุณโหดร้ายมาอย่างแน่นอนกระทั่งพื้นที่บริเวณนี้ถูกทำลายจนเสียหายยับเยินภายหลังพื้นที่ที่เสียหายยับเยินแห่งนี้ก็ถูกทะเลทรายกลืนหายไปในที่สุดคนเหล็กเหล่านี้ดำรงอยู่ในสถานะเช่นใดกันแน่เฉินเป่าเจียวถึงกับพึมพำออกมาเมื่อได้เห็นคนเหล็กที่มีขนาดใหญ่โตเหล่านี้พวกเขาคงต่อสู้กันจนถึงวินาทีสุดท้ายเกรงว่ายามที่พวกเขาล้มลงก็เป็นเวลาเดียวกันที่โลกของพวกเขานั้นถูกทำลายเช่นกันไปเจี้ยนเจินกล่าวด้วยความรู้สึกประทับใจครั้นเมื่อเห็นสภาพที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็พอจะจินตนาการได้ว่ายุคที่พวกเขาอยู่นั้นบางทีอาจจะเป็นเพราะมหันตภัยที่น่ากลัวมาเยือน ทำให้ทุกๆชีวิตในโลกนี้ล้วนก้าวออกมาเพื่อต่อสู้กับมันจนถึงที่สุด เสียดายแม้ว่าพวกเขาจะต่อสู้จนตัวตายท้ายที่สุดแล้วก็ไม่อาจช่วยเหลือโลกของพวกเขาได้ผู้ที่อยู่ในระดับแข็งแกร่งหากมาถึงวันนี้ก็ต้องอยู่ในระดับจักรพรรดิเทพหรืออ๋องเทพหลี่ชีเย่มองดูคนเหล็กขนาดใหญ่โตมโหฬารนั่นและเอ่ยขึ้นมาอย่างช้าๆหลี่ชีเย่พาพวกนางเดินทางต่อไปข้างหน้าระหว่างทางพวกหลี่ซวงเหยียนได้พบเห็นเศษของเมืองเหล็กที่แตกหักจำนวนไม่น้อยถูกฝังอยู่ในทะเลทรายพวกนางได้เห็นคนเหล็กที่มีรูปร่างใหญ่โตมากๆล้มนอนอยู่กับพื้นส่วนใหญ่พวกเขาจะมีร่างกายที่แตกเสียหายพวกนางเคยเห็นคนเหล็กที่มีรูปร่างใหญ่โตมโหฬารมากที่สุดที่ถูกฝังร่างเอาไว้ในทะเลทรายเฉพาะบางส่วนของร่างกายที่โผล่ออกมายังคงกินเนื้อที่ไปถึงหมื่นลี้ย่อมสามารถประเมินได้ว่ายามที่คนเหล็กพวกนี้ยังมีชีวิตอยู่จะมีขนาดใหญ่โตเพียงใด หลี่เชียมองดูคนเหล็กผู้นี้ทีหนึ่งกล่าวว่า หากอยู่จนถึงวันนี้แล้วก็ต่อให้เขาไม่ได้เป็นราชันเซียนก็คงใกล้เคียง รับรองได้ว่าต้องเป็นผู้ที่สามารถโจมตีราชันเซียนได้อย่างแน่นอน พวกของเหมยซูเหยาต่างรู้สึกหวั่นไหวยิ่งเมื่อได้ยินคำกล่าวเช่นนี้ หลี่ซงเหยียนอดไม่ได้ที่จะถาม นี่มันคือยุคสมัยที่เป็นเช่นใดกันแน่ เป็นยุคสมัยที่สั่งสมกันมานานนับพันล้านปี ในที่สุดก็ก้าวไปถึงจุดที่เจริญรุ่งเรืองและเจิดจรัสยิ่ง ยอดฝีมือมีมากมายจนนับกันไม่หวั่นไม่ไหว หลี่ชีเย่กล่าวเฉยเมยว่า เป็นยุคสมัยที่ยิ่งใหญ่ซึ่งแตกต่างกันกับของพวกเรา เส้นทางของพวกเขาแตกต่างกับผู้บำเพ็ญตนอย่างพวกเราโดยสิ้นเชิง แล้วเป็นเพราะอะไรพวกเขายังคงถูกทำลายสิ้นในที่สุด เหมยซูเหยาถึงกับพึมพำออกมาว่า พวกเขาเป็นอะไรไปกันแน่นะ พวกเขาเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งเช่นใดกัน ถึงกับสามารถทำลายโลกทั้งโลกเช่นนี้จนหมดสิ้น ไปเจี้ยนเจินกล่าวว่า พวกเขาจะเจอกับศัตรูผู้กล้าแข็งอย่างราชันเซียนอย่างนั้นหรือ ราชันเซียนเหรอ หลี่ชีเย่หัวเราะและส่ายหน้าเบาๆ ถ้าหากข้าคาดเดาไม่ผิดแล้วก็ ในโลกของพวกเขาก็มีระดับที่แข็งแกร่งทัดเทียมกับราชันเซียนอยู่ อีกทั้งก็เชื่อว่าจะมีเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ถ้าว่าต่อให้เป็นราชันเซียนก็ไม่สามารถช่วยโลกของพวกเขาได้ คำพูดของหลี่เชเย่ทำมาพวกเหมยซูเหยาแทบหายใจไม่ออก โดยเฉพาะเหมยซูเหยาที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ในสายตาของพวกนาง ราชันเซียนคือผู้ที่ไร้ซึ่งผู้ต่อกร ในความเป็นจริงสำหรับผู้คนทุกคนแล้วย่อมเชื่อว่า ราชันเซียนคือผู้ที่ไร้เทียมทาน แต่ทว่าโลกที่มีราชันเซียนคอยปกป้องคุ้มครองก็ยังต้องถูกทำลายไปในที่สุด ราชันเซียนคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดมิใช่หรือเฉินเป่าเจียถึงกับเอ่ยถามขึ้น หรือว่าบนโลกนี้ยังมีสิ่งดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าราชันเซียนอีกหรือ ราชันเซียนคือผู้ที่แข็งแกร่งมากที่สุดเป็นเรื่องที่ไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วหลี่เชียกล่าวเฉยเมยว่า แต่ที่ข้าพูดหมายถึงโลกของคนเป็น โลกของสรรพชีวิต หรือจะมีโลกของคนตายด้วยอย่างนั้นหรือ หลี่ซงเหยียนโพล่งประโยคนี้ขึ้นมา โลกของคนตายเหรอ หลี่เชียส่ายหัวยิ้มกล่าว มีโลกของคนตายหรือไม่ข้าไม่รู้หรอกนะ บางทีสิ่งที่ราชันเซียนต้องเผชิญนั้น ไม่แน่เสมอไปว่าจะต้องเป็นคนเป็น หรือจะกล่าวให้ถูกต้องไม่แน่ว่าจะต้องเป็นสิ่งมีชีวิต บางทีอาจจะเป็นสิ่งอื่นๆก็เป็นได้ เป็นสิ่งของแบบไหนกัน ไปเจี้ยนเจินอดไม่ได้ที่จะถามเช่นสิ่งดำรงอยู่ที่ทำลายโลกนี้อย่างนั้นหรอ หลี่เชียไม่ได้ตอบคำถามข้อนี้ เพียงมองขึ้นไปบนท้องฟ้า มองไปยังท้องฟ้าที่อยู่ห่างไกล หลังจากผ่านไปชั่วครู่ใหญ่เขาจะเงยขึ้นมาอย่างช้าๆว่า คงมีสักวันที่พวกเจ้าจะเข้าใจ แน่นอน ขอเพียงพวกเจ้ามีความแข็งแกร่งเพียงพอ พวกเจ้าจะได้เห็นวันนั้น ครั้นเอ่ยถึงตรงนี้แล้ว หลี่เชียหันหลังกลับไปมองหน้าพวกหลี่ซงเหยียนอีกครั้งและกล่าวว่า ดังนั้นกล่าวสำหรับพวกเจ้าแล้วหนทางยังอีกยาวไกล หากแม้มีสักวันที่พระเจ้าได้ดำรงอยู่ในฐานะราชันเซียนแล้ว นั่นมันก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองคำพูดเช่นนี้ของหลี่ฉีเย่ทำให้พวกของเหมยซูเหยาแทบจะหายใจไม่ออก นาทีนี้พวกนางรู้สึกว่าตัวเองนั้นช่างอ่อนแออะไรขนาดนั้น ต่อให้เป็นผู้ที่น้อยคนนักในกลุ่มคนรุ่นใหม่จะเอาชนะพวกนางได้ก็ตาม แต่ทว่านาทีนี้พวกนางกลับรู้สึกว่าตัวเองช่างมีขนาดเล็กอะไรปานนั้น ตอนที่ 1089 ชื่อตอนว่า ผู้เฒ่าแคระหลี่ฉีเย่พาพวกหลี่ซงเหยียนเดินทางต่อไปข้างหน้า บนโลกใบนี้ นอกจากเศษซากปรักหักพังของเมืองเหล็ก นอกจากศพของคนเหล็กแล้ว ก็จะเป็นทะเลทรายสุดลูกหูลูกตา โลกแห่งนี้ไม่มีกระทั่งภูเขา ยิ่งไม่ต้องพูดถึงภูเขาที่เขียวขจี และแม่น้ำสีครามเลย การมาอยู่ท่ามกลางโลกแห่งนี้อย่าว่าแต่สามารถพบเจอสิ่งมีชีวิตเลย กระทั่งอาจกล่าวได้ว่า แม้กระทั่งต้นหญ้าสีเขียวเล็กๆสักต้นก็ยังไม่มี ณ ที่ตรงนี้นอกจากคำว่าเงียบสงัดแล้วยังคงเป็นเงียบสงัด มีเพียงสิ่งเดียวที่รู้สึกได้ก็คือ ท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุ อาจจะมีลมเย็นๆพัดมาเบาๆเป็นครั้งคราวเท่านั้น ซึ่งทำให้รู้สึกว่าตัวเองยังคงมีชีวิตอยู่ มิฉะนั้นแล้วการก้าวเดินอยู่บนโลกแห่งนี้ บางครั้งก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าตัวเองได้ตายไปแล้วใช่หรือไม่ โลกแห่งทะเลทรายสร้างความกดดันจนหายใจอึดอัดมาก พวกหลี่ซวงเหยียนใช่ว่าจะไม่เคยผ่านการขัดเกลามาก่อน กระทั่งเรียกได้ว่าพวกนางนั้นล้วนแล้วแต่ผ่านการขัดเกลามาแล้วอย่างหนัก อาจจะกล่าวได้ว่าพวกนางเคยไปฝึกตนณสถานที่ที่มีแต่ความอันตรายมากกว่าที่อยู่ตรงหน้าเสียอีก กล่าวสำหรับผู้บำเพ็ญตนแล้ว การไปยังทะเลทรายแห่งหนึ่งนั้นถือเป็นเรื่องปกติอย่างมาก แต่ทว่ามาวันนี้ยามที่พวกของหลี่ซวงเหยียนต้องมาก้าวเดินอยู่บนทะเลทรายแห่งนี้ พวกนางกลับมีความรู้สึกถึงความกดดัน ต่อให้พวกนางมีจิตแห่งเต่าที่เข้มแข็งปานหินผา แต่กลับรู้สึกอึดอัดหายใจแทบไม่ออก เมื่อต้องก้าวเดินอยู่บนโลกแห่งทะเลทรายแห่งนี้ ในอดีตไม่ว่าจะเป็นการฝึกตนเพื่อขัดเกลาตนเอง ยังสถานที่ที่อันตรายเช่นใดก็ตาม หรือจะเป็นสถานที่ที่น่ากลัวเพียงใด ผู้คนก็จะมีความหวังในใจว่า เมื่อออกจากบริเวณที่เป็นอันตรายหรือน่ากลัวแล้ว ก็จะได้พบกับก้าวแดนที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น แต่มาวันนี้ยามที่ต้องก้าวเดินอยู่บนทะเลทรายแห่งนี้ เสมือนหนึ่งว่าโลกเช่นนี้มันไม่มีที่สิ้นสุด นอกเหนือจากทะเลทรายแล้วก็คือซากปรักหักพัง ขณะนี้ที่พวกเขาก้าวเดินอยู่ข้างหน้า ระหว่างทางได้พบเจอเมืองเหล็กที่อยู่ในลักษณะของซากปรักหักพัง ได้พบเจอคนเหล็กที่ล้มอยู่ตามทางมากมาย แต่พวกนางไม่ได้มีความรู้สึกตื่นเต้นและแปลกใจเหมือนในตอนแรก พวกนางเริ่มชาชินกับสิ่งนี้ไปแล้ว หลี่ชิเย่และพวกนางก็ก้าวเดินไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้ว สุดท้ายพวกเขามายังสถานที่แห่งหนึ่ง ณ สถานที่ตรงนี้เมื่อทอดสายตามองไปยังข้างหน้า ก็จะเห็นแต่เมืองเหล็กที่อยู่ในสภาพแหลกลานอยู่ตรงหน้า เมืองเหล็กที่อยู่ตรงหน้านับว่าเป็นเมืองเหล็กที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยพบเห็นมาเมื่อทอดสายตามองออกไปไกลเศษซากปรักหักพังของเมืองเหล็กเรียกได้ว่าไร้เขตสิ้นสุดเลยทีเดียวสิ่งที่สายตามองเห็นหากไม่ใช่เป็นผนังกำแพงเมืองที่หักโค่นหรือเศษชิ้นส่วนต่างๆที่กระจัดกระจายอยู่เต็มพื้นไปหมดขนาดของเมืองเหล็กเกินกว่าคาดการณ์เสียอีกเกรงว่าเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเก้าแดนก็มีขนาดใหญ่ไม่เท่ากับเมืองเหล็กแห่งนี้น่าจะเป็นตรงนี้หลี่เชียทอดสายตามองออกไปมองดูซากปรักหักพังที่สุดลูกหูลูกตาแห่งนี้แล้วพึมพำออกมาพวกเรามายังที่ตรงนี้ต้องการค้นหาสิ่งใดหรือหลี่ซงเหยียนเอ่ยถามขึ้นมาหลี่ชีเย่มองดูซากปรักหักพังตรงหน้ากล่าวอย่างช้าๆว่า ตามตำนานตำนานหนึ่งเป็นสิ่งของสิ่งหนึ่งที่อยู่ในตำนานสิ่งของอย่างหนึ่งไม่เคยมีใครได้เห็นกล่าวจบก้าวเดินเข้าไปภายในบริเวณซากปรักหักพังพวกของหลี่ซงเหยียนรีบเร่งติดตามเข้าไปเพื่อทำการค้นหาสิ่งนั้นความจริงแล้วหลี่ชีเย่เองก็ยังบอกไม่ได้ว่าต้องการค้นหาสิ่งใดเนื่องจากบันทึกเรื่องราวต่างๆของยุคสมัยนี้ได้ถูกกลืนหายไปหมดพร้อมกับสายน้ำแห่งกาลเวลาแล้วเขาเคยเสียเวลามากมายไปกับการสืบค้นหาจารึกต่างๆมาทั่วทั้ง9ชั้นฟ้า10แดนดินจึงมีความเข้าใจเกี่ยวกับโลกนี้ในระดับหนึ่งการก้าวเดินบนซากปรักหักพังเช่นนี้ทำให้รู้สึกเหมือนว่าตัวเองกำลังก้าวเดินอยู่บนโลกของเหล็กกล้า สถานที่ตรงนี้สิ่งที่สัมผัสกับฝ่าเท้านอกจากทรายแล้วทุกหนทุกแห่งล้วนเต็มไปด้วยชิ้นส่วนชนิดต่างๆที่หล่อขึ้นมาจากเหล็กทั้งสิ้นแม้กระทั่งกำแพงเมืองยักษ์ก็เช่นกัน พวกของหลี่เชเดินอยู่เป็นเวลานานมากๆในที่สุดก็มาถึงสถานที่แห่งหนึ่งและดูคล้ายเป็นพระราชวังแม้ว่ามันจะพังทลายไปหมดสิ้นแล้วก็ตามแต่ว่าก็ยังสามารถคงดูรู้ว่าสถานที่แห่งนี้ในครั้งครานั้นมีความหรูหราเพียงใด มีความศักดิ์สิทธิ์เช่นใด อยู่ข้างหน้านี้เองเมื่อหลี่ชีเห็นข้างหน้าที่มีแท่นสูงถึงกับใจเต้นระทึกขึ้นมาเนื่องจากมีลักษณะเหมือนกับการแกะสลักดึกดำบรรพ์ที่เขาเคยเห็นมายังไม่ทันกล่าวขาดคำหลี่ชีเย่ก็รีบวิ่งเข้าไปโดยมีพวกหลี่ซงเหยียนวิ่งตามเข้าไปเมื่อพวกของหลี่ชีเย่วิ่งขึ้นไปบนแท่นสูงนั้นสิ่งแรกที่ปรากฏแก่สายตาของพวกเขาก็คือใบไม้เขียว3ใบ มาถึงโลกที่สูญหายตั้งนานนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นสีเขียว แล้วจะไม่ให้รู้สึกดีใจได้อย่างไรกับใบไม้สีเขียว3ใบนี้มันเป็นความรู้สึกเดียวกันกับพบบ่อน้ำท่ามกลางทะเลทรายที่แห้งแล้งอย่างนั้นซึ่งเป็นความรู้สึกที่ยากจะบรรยายได้ด้วยตัวอักษรใบไม้สีเขียว3ใบเกิดจากต้นไม้แก่ต้นหนึ่งเดิมทีต้นไม้แก่ต้นนี้น่าจะสูงมากแต่ทว่ามันได้หักโค่นลงมาโดยไม่ทราบสาเหตุเหลือไว้เพียงลำต้นที่มีความสูงราว3ฟุตเศษเท่านั้น ลำต้นของต้นไม้แก่ไม่ถึงกับใหญ่มาก เปลือกไม้ปริแตกออกเหมือนเป็นเกล็ดมังกร ให้ความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมไม่ธรรมดาอย่างนั้น แต่แม้แต่ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ให้ความรู้สึกถึงความยอดเยี่ยมไม่ธรรมดาทว่ามันก็เหลือลมหายใจเฮือกสุดท้ายแล้ว ส่วนของลำต้นที่เหลือจากการหักโค่นได้แห้งเหี่ยวไปจนเกือบจะเป็นขอนไม้แห้งๆ แม้แต่ใบเขียวที่ยังคงอยู่เพียง3ใบ ก็เริ่มจะเหี่ยวเฉา เหมือนว่ามันพร้อมจะแห้งและร่วงโรยราได้ทุกเมื่อ สิ่งที่ทำให้พวกหลี่ซวงเหยียนต้องหวั่นไหวใช่มีเพียงต้นไม้แก่ที่หักโค่นอยู่ตรงหน้าเท่านั้น สิ่งที่น่าสะเทือนหวั่นไหวยิ่งกว่าก็คือ มีคนผู้หนึ่งที่นอนพิงกายอยู่ใต้ต้นไม้แก่ต้นนี้ เป็นผู้เฒ่าผู้หนึ่งที่มีรูปร่างเตี้ยแคระมากคนหนึ่ง ผู้เฒ่าผู้นี้มีความขนาดสูงเพียงเท่าๆกับเด็กอายุ 12-13 ขวบเท่านั้น แขนทั้งสองข้างของผู้เฒ่ายาวมาก มันไม่สมดุลกับร่างกายของเขาเสียเลย สิ่งที่ไม่สมดุลก็ยังมีส่วนของศีรษะ ศีรษะของเขามีขนาดใหญ่มาก ทำให้เป็นที่สงสัยว่าร่างกายของเขาสามารถรับกับขนาดศีรษะได้หรือไม่ ขณะเดียวกันนอกจากส่วนของศีรษะที่ใหญ่มากแล้ว เฒ่าแคระผู้นี้ยังมีดวงตาคู่ที่ใหญ่มาก เวลานี้เขาหลับตาลงทั้งสองข้าง ร่างกายของผู้เฒ่าแห้งเหี่ยวจนดูคล้ายกับหนังหุ้มกระดูก ดูไม่ออกว่าเขายังคงมีชีวิตอยู่หรือไม่ และไม่รู้ว่าได้ตายไปเป็นเวลานานมากน้อยแค่ไหนแล้ว พวกหลี่ซงเหยียนถึงกับหวั่นไหวภายในใจเมื่อได้เห็นศพที่มีลักษณะเช่นนี้ ต่างจ้องมองตากันและกัน ถ้าหากพบเห็นศพเช่นนี้จากโลกภายนอกสำหรับพวกนางแล้วถือเป็นเรื่องปกติมาก ไม่ได้มีปัญหาหรือจะต้องตกอกตกใจแต่อย่างใด แต่ทว่าการพบเห็นในโลกของคนเหล็ก โลกของคนเหล็กที่ถูกทำลายสิ้น กลับมีศพที่ดูคล้ายเผ่าพันธุ์มนุษย์นี่สิ มันเป็นสิ่งที่น่าตกใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว พวกหลี่ซงเหยียนเห็นศพเหล็กจนชินชาไปแล้ว เวลานี้พอมาเห็นศพที่แลดูคล้ายกับเผ่าพันธุ์มนุษย์แล้ว ต่างรู้สึกตกใจเป็นอันมาก ในระหว่างที่พวกหลี่ซงเหยียนกำลังตกใจอยู่นั้น หลี่ชีเย่ได้ใช้นิ้วจี้ไปยังกลางหน้าผากของผู้เฒ่าผู้นั้น เห็นหลักกฎเกณฑ์ขนาดเล็กมากสายหนึ่งมุดเข้าไปยังกลางหน้าผากของผู้เฒ่า นาทีนี้เองพลันผู้เฒ่าผู้นี้ได้ลืมตาขึ้น ด้วยดวงตาที่มีขนาดใหญ่มากของเขา เวลาลืมตาขึ้นในลักษณะที่มีลมหายใจแต่ไร้ซึ่งเรี่ยวแรง แม้ว่าจะลืมตาให้เห็นเพียงเส้นเดียวเท่านั้น แต่ก็ให้ความรู้สึกเหมือนลืมตาเต็มที่ ซึ่งสร้างความตื่นตระหนกให้กับพวกเหมยซูเหยาอยู่ไม่น้อย ในที่สุดก็มีคนมาแล้ว ในที่สุดผู้เฒ่าแคระก็ได้พูดออกมาทว่าเขาไม่ได้พูดด้วยปากแต่ใช้กระแสจิตเท่านั้น ซึ่งเป็นวิธีการสื่อสารที่สามารถรับรู้กันได้ทุกคน ผู้เฒ่าแคระที่เหลือเพียงลมหายใจเฮือกสุดท้าย ไม่มีแรงแม้แต่จะหายใจหอบ ตาของเขาจ้องมองไปยังหลี่ชีเย่ อาศัยกระแสจิตที่อ่อนแอยิ่งกว่ากล่าว เป็นความผิดของข้า ข้าผิดไปแล้ว เป็นข้าที่ทำลายแดนจักรกลทั้งหมด เมื่อเอ่ยถึงตรงนี้แล้วผู้เฒ่าแคระแทบจะไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้อีก เขาอยู่ในสภาวะของคนที่ใกล้จะตายซึ่งเหลือเพียงลมหายใจเฮือกสุดท้ายเท่านั้น เป็นหลี่ชีเย่ที่ช่วยเขาสามารถนำอารมณ์หายใจเฮือกสุดท้ายออกมาได้ ระวัง ระวัง ระวังรุกกลับ สุดท้ายผู้เฒ่าแคระได้อาศัยลมหายใจเฮือกสุดท้าย พูดประโยคสุดท้ายออกมา จากนั้นก็หลับตาทั้งสองข้างลง และจากโลกนี้ไปชั่วนิรันดร์ในเวลานี้เองมือขวาของผู้เฒ่าแคระที่กำแน่นค่อยๆคลายออก ปรากฏเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ในมือของเขากำเอาไว้แน่นตลอดมา ในขณะนี้มือของเขาจึงได้แบออกทำให้หลี่ชีเย่เห็นของสิ่งนี้ สามารถช่วยเขาได้หรือไม่เหมยเสี่ยวถึงกับเอ่ยขึ้น ผู้เฒ่าลักษณะเช่นนี้ จะต้องรู้เรื่องราวมากมายแน่นอนหลี่ชีเย่ส่ายหัวเบาๆกล่าวว่า ต่อให้มีเซียนในโลกจริงก็ช่วยอะไรเขาไม่ได้ การที่เขาอดทนมาได้จนถึงวันนี้ก็เพื่อต้องการพูดคำคำนี้ออกมา การที่เขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้จนถึงวันนี้ ทั้งหมดล้วนอาศัยต้นไม้ต้นนี้ สายตาของหลี่ชีเย่มองไปยังต้นไม้แก่ที่หักโค่นซึ่งผู้เฒ่าแคระอาศัยอยู่ เมื่อถึงตรงนี้แล้วสายตาของหลี่ชีเย่จับจ้องไปยังสิ่งของที่อยู่ในมือของผู้เฒ่าแคระผู้นั้น เขาเอื้อมมือไปหยิบเอาของสิ่งนั้นขึ้นมา ของสิ่งนี้มันมีขนาดไม่ใหญ่ เหมือนว่าทำมาจากทองแดงโบราณ และดูคล้ายกับนาฬิกาพกพา มันประกอบขึ้นมาจากกงล้อจำนวนมาก ซึ่งเจ้าสิ่งนี้มีความละเอียดมากจนยากที่จะบรรยายออกมาได้ ในโลกนี้ไม่มีใครสามารถสร้างขึ้นมาได้อย่างแน่นอน นี่มันคืออะไร ไปเจี้ยนเจินเอ่ยถามขึ้นเนื่องจากเฒ่าแคระผู้นี้กำมันเอาไว้แน่นโดยตลอด เป็นการบ่งชี้ว่าสิ่งนี้จะต้องมีความยอดเยี่ยมมากแน่นอน ขณะที่หลี่ชีเย่กำลังพิจารณาสิ่งนี้อยู่ในมืออย่างละเอียดเวลานี้เอง ภายในลัคนาพลันปรากฏเสียงชนกระแทกกระทบกันดังขึ้น หลังจากที่หลี่ชีเย่เปิดลัคนาออกมา ปรากฏสิ่งหนึ่งบินออกมา มันคือไข่ดาราหมื่นสรรพสิ่งที่อาศัยอยู่ภายในลัคนาที่ 13 ของหลี่ชีเย่มาโดยตลอด เมื่อไข่ดาราหมื่นสรรพสิ่งบินออกมาจากลัคนา มันตรงเข้าหาสิ่งที่อยู่ในมือของหลี่ชีเย่ เหมือนว่าต้องการแย่งชิงเอาของสิ่งนี้จากหลี่ชีเย่อย่างนั้น หลี่ชีเย่พลันกางนิ้วทั้งห้าออกและจับกดไข่ดาราหมื่นสรรพสิ่งเอาไว้ กล่าวช้าๆว่า คิดอยากจะได้ของวิเศษไปเหรอ มันไม่ง่ายหรอกนะ พวกของหลี่ซงเหยียนต่างรู้สึกแปลกใจเมื่อได้เห็นภาพนี้ พวกนางไม่รู้ถึงประวัติความเป็นมาที่แน่ชัดของไข่ดาราหมื่นสรรพสิ่งนี้ และที่น่าแปลกใจยิ่งกว่าก็คือ เหตุใดไข่ลูกหินลูกหนึ่งจึงต้องการเจ้าสิ่งนี้ไป เจ้าไข่ดาราหมื่นสรรพสิ่งที่ถูกหลี่ชีเย่เสียบเอาไว้ได้ แสดงความไม่พอใจอย่างยิ่ง มันสั่นสะเทือนขึ้นมาอย่างรุนแรง เหมือนว่าต้องการให้หลุดออกจากการควบคุมของหลี่ชีเย่อย่างนั้น หลี่ชีเย่กล่าวอย่างช้าๆว่า อย่าทำเป็นแสดงอารมณ์กับข้า ข้าอารมณ์ร้ายมากกว่าเจ้าเสียอีก การที่ข้าอนุญาตให้เจ้าทำโอหังภายในลัคนาของข้าได้ ก็เพราะว่าเจ้ามีค่าสำหรับข้า หาไม่แล้วหากทำให้ข้าโกรธแล้วก็ข้าจะจับเจ้าย่างกินซะ ไข่หินที่สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงค่อยๆผ่อนแรงจนสงบลงในที่สุด การดำรงอยู่ของสิ่งของประเภทนี้ย่อมสามารถรับรู้ได้ว่าที่หลี่ชีเย่พูดออกมานั้น หาใช่เป็นแค่คำขู่เท่านั้น หลี่ชีเย่จ้องมองดูไข่หินลูกนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมา นับว่าไข่หินลูกนี้ไม่ได้เรียกร้องสิ่งใดๆเลย แต่กลับกระหายอยากได้สิ่งของที่คล้ายดั่งนาฬิกานี้เป็นอันมาก เจ้าต้องการอยากได้สิ่งนี้อย่างนั้นหรอ หลี่ชีเย่มองดูของวิเศษที่อยู่ในมือกล่าวอย่างช้าๆ ไข่หินแสดงอาการสั่นสะเทือนนิดนึง เป็นการแสดงออกถึงความหมายอย่างชัดเจน หลี่ชีเย่มองดูของวิเศษที่อยู่ในมือ เขาพอจะรู้ถึงความลึกล้ำพิสดารของเจ้าสิ่งนี้ มิฉะนั้นแล้วเขาคงไม่ยอมเสียเวลามากมาย เพื่อจะมายังโลกจักรกลแล้วล่ะ